ฉลองยอดขาย 1 ล้านกระปุกนะคะ ของครีมโสมฮายองของเรา ตอนนี้คือขึ้นแท่นขายดีมากๆเลยนะคะ เดือนละหลายแสนกระปุกเลย ใครที่มีปัญหาเรื่องกระฝ้า จุดด่างดำอยากลองแต่ไม่อยากเสี่ยงเสียเงินฟรี อยากใช้ตัวที่เห็นผลตัวนี้กล้าการันตีเลยนะคะ ว่าเห็นผลตั้งแต่กระปุกแรก สาบานเลยนะคะให้ลูกค้าได้ลองลูกค้าเก่าเนี่ยซื้อซ้ำทุกคน ด้วยมหัศจรรย์นะคะ จากสารสกัดโสมแดงเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวนะที่เอามาสกัดเป็นครีมนะให้ทุกคนได้ใช้นะคะ ตัวนี้คือขายดีมากๆนะคะไม่ได้จ้างดาราไม่ได้จ้างพรีเซนเตอร์ใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้คือเขาขายดีด้วยตัวของเขาเองนะคะ ใช้ไปนานๆแล้วจะแสบหน้าไหมตัวนี้ไม่แสบหน้านะคะ ใช้ไปนานๆเนี่ยกระฝ้าจางลง หรือว่าเลิกใช้ก็ไม่กลับมาเป็นกระเป็นฝ้านะคะ โดนแดดเนี่ยผิวหน้าไม่แสบแน่นอน ที่สำคัญเลย 3 วัน 7 วันเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงของผิวหน้าคือใสกระจ่างเงานะคะ และยังมีสารนะคะที่ช่วยให้แบบว่าเรื่องริ้วรอยของเราหรือผิวหน้าของเราเนี่ยเต่งตึงขึ้นด้วย แต่อยากให้ทุกคนได้ลองเลยเรื่องกระเรื่องฝ้า confirm แน่นอนนะ ผิวหน้าขาวผิวหน้าใสตัวนี้ใช้ดีมากๆ มีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ในราคา 390 เท่านั้น